สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโอพระราม2อีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะพาทุกคนมาดูกับตัวแคปเตี้ยนะครับ ปี 2023 นะครับ ที่แต่งเตรียมจะส่งมอบนะครับ พามาดูแนวทางการแต่งนะครับ ว่าแต่งไงให้สวยนะครับ หรือว่าแต่งอะไรไงอะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกที่พามาดูนะครับ ก็คือในเรื่องตัวรถแคปเตี้ยของตัวมิตซูเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง 2005 นะครับ จะได้ในเรื่องตัวกระจังหน้าดำมาให้นะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำมาให้ รวมถึงก็จะมีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับ ที่เป็นสีดำแล้วก็เบ้าตรงมือเปิดประตูท้ายก็จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้คือเป็น จากตัวโรงงานมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วถามว่า มันสามารถแต่งอะไรได้บ้างนะครับ แต่งอย่างแรกคือ step แรกก็คือการใส่แม็กนะครับ จัดทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เราก็จะใส่เป็นแม็กตัวที่เป็นแก้มยาง 45 50 เพื่อให้มันดูเต็มซุ้ม แบบนี้นะครับ ตัวแม็กเนี่ยเรามีลายให้เลือกนะครับ พร้อมกันในเรื่องน็อตล้อนะครับครอบเบรกอะไรพวกนี้ก็เลือกสีได้นะครับ ตามที่ เราต้องการเราชอบนะครับ ก็บอกกันได้นะครับ พวกนี้จะมีโปรดาวเริ่มต้นที่ 9,900 นะครับ กับอย่างที่ 2 คือเป็นชุดเต็มนะครับ ก็คือในเรื่อง ใส่แม็กแล้วก็มีชุดแต่งของ S Sporty นะครับ เดี๋ยวจะพา insert ในเรื่องตัวคลิปชุดแต่ง S Sporty ขึ้นมาให้ดูนะครับ แต่วันนี้คร่าวๆพามาดูกันเรื่องแนวทางการแต่งนะครับ ว่าสีบรอนซ์เงินแต่งอะไรยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็จุดเด่นของแคปเตี้ยปี 2023 มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ